You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการ podcast ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เครียด เศร้า มีความทุกข์ หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร อยากให้ทุกคนมาฟัง Mahidol Channel Podcast ที่จะมาช่วยคุณในการจัดการปัญหาสุขภาพทางใจ ในรายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว กับผม อาจารย์เต้ ระพีบุญเปลื้อง คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเอง และคนใกล้ตัว กับผมอาจารย์เต้ ระพีบุญเปลื้อง คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ คุณผู้ชมครับ ในแต่ละสังคมเนี่ยก็จะมีรูปแบบของความสวย ความงาม ความหล่อที่เป็นมาตรฐานที่ถูกตั้งกันเอาไว้ครับ สิ่งนี้มันจะนำมาซึ่งความลำบากสำหรับผู้คนที่อาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่มันไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของสังคมนั้นๆ และมักจะถูกล้อเลียนกัน เวลาที่ล้อเลียนเนี่ยมันก็ไม่ได้ล้อเลียนกันเฉพาะตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะถูกล้อเลียนกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงก็คือพูดถึงคำว่า body shaming ซึ่งเป็นคำที่กำลังอยู่ในยุคสมัยเลยครับว่า body shaming เนี่ยมันจะเป็นตัวที่นำไปสู่ปัญหาหลายๆปัญหา ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ body shaming กันครับ สวัสดีครับอาจารย์เอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์เอคือผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลทิพย์มุสิกพันธ์ อาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ค่ะ
อาจารย์เอครับพอพูดถึงคำว่า body shaming ครับ หลายๆท่านอาจจะเอ๊ะคำนี้มันคืออะไร
อืมค่ะ
อาจารย์เออธิบายสักนิดหนึ่งไหมฮะว่า
ค่ะ
body shaming คืออะไรครับ
ค่ะ อธิบายด้วยคำตอบที่เรียบง่ายก็คือการล้อเลียนเรื่องรูปร่างหน้าตานะคะ สิ่งที่ปรากฏ
อืม
ต่อสายตาของคนนะคะ อาจจะเป็นสีผิวสีผม ความอ้วนความผอมของคนอะไรเงี้ย แล้วก็หลังๆเนี่ย
ครับ
body shaming ก็ลากยาวมาถึงเรื่องของเศรษฐฐานะจนรวยนู่นนี่นั่นด้วยค่ะ อย่างนั้นค่ะ
อืม ครับอาจารย์เอครับในเรื่องของ body shaming เนี่ยผมยอมรับกับอาจารย์เอเลยว่าผมมีประสบการณ์โดยตรงครับอาจารย์
อืมค่ะ
ตอนที่ผมยังเด็กขนาดร่างกายผมก็จะมีขนาดใหญ่หน่อย
อืม
สีผิวผมก็จะค่อนข้างจะเข้มหน่อย
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเวลาที่ถูกเรียกขาน
อืม
ก็จะเป็นสองคำครับอ้วนกับดำหรืออ้วนและดำหรืออ้วนดำอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม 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 ค่ะอาจารย์
แล้วสิ่งนั้นมันก็จะอยู่ในใจผมมาตลอดเวลาครับอาจารย์ว่าจะทำยังไงดีนะมันถึงจะหายอ้วนทำยังไงดีนะมันถึงจะหายดำ
อืม ค่ะ
ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นลักษณะหนึ่งของสังคมไทยหรือเปล่าครับว่า
อืม ค่ะ
สังคมไทยมักจะเรียกขานคนอื่นๆด้วยคำคุณศัพท์ อย่างเช่น
อา
อ้วนดำเตี้ยผอมสูง
อืม
มันง่ายในการที่จะเรียกมันเป็นลักษณะพิเศษของสังคมไทยหรือเปล่าครับ
อาค่ะเอาจริงๆก็น่าจะเป็นลักษณะหนึ่งของสังคมไทยจริงๆเพราะว่า
อืม
อย่างในต่างประเทศก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะหรือสังคมอารยะกว่าเราเขาจะสอนเด็กนะคะว่าเรื่องพวก appearance นะคะเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไปพูดกับคนอื่นหรือจิกกัดเขาหรือเรียกเขาด้วยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะคะ
อืม อือฮึ ครับอืม
เผลอๆหลายๆครอบครัวก็เรียกเด็กข้างบ้าน <chuckles> แม่นะหมายถึงแม่ก็เรียกเด็กข้างบ้านน้องอ้วนข้างบ้านอะไรเงี้ยมันก็
อืม
นะคะมันก็เป็นลักษณะหนึ่งของสังคมไทยจริงๆค่ะ
การที่คุณแม่เรียกเด็กข้างบ้านว่าไอ้อ้วน
อือฮึ อืม
มันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังโดยอ้อมหรือเปล่าว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่โอเคในการที่จะเรียกคนอื่นโดยคำคุณศัพท์เช่นอ้วนผอมดำขาวอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อา อา ใช่ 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 ใช่ค่ะค่ะก็ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องมีการ แก้ไขในสิ่งนี้ก็อาจจะต้องมีตัวอย่างที่ดีถูกไหมครับแต่ก่อนที่จะไปถึงวิธีในการที่จะแก้ไข
อืม ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
body shaming เนี่ยครับมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะทำให้บอกว่าเนี่ยแหละการกระทำเนี้ยเรียกว่าเป็น body shaming แล้วครับ
อืมค่ะจริงๆแล้วเราอาจจะมีคำทักทายเพื่อนเราเนาะสมมุติว่าเขาไปทะเลมาค่ะแล้วก็เขากลับมาดำมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็บอกโอ้ผิวคล้ำไปนะไปทะเลมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึครับ
อย่างเงี้ยนะคะคืออย่างเงี้ยไม่เรียกว่าเป็น body shaming เนาะ
อืม
body shaming เนี่ยจะเป็นการย้ำๆซ้ำๆพูดถึงเนื้อตัวเขาในเชิงที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆแล้วbody shaming ก็จะมีลักษณะบางประการที่คล้ายๆกับเวลาเราบุลลีคนอื่นนะคะ
ครับ
บางครั้งเราทักทายถ้าไม่มีเจตนาเราอาจจะพลั้งปากทักเพื่อนไปได้นะคะแต่พอเราทักแล้วเขาหน้าตาไม่ดีอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ก็เลิกหรือเราคิดได้ว่าเออไม่ควรทักอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ body shaming นะคะแต่
อือฮึ
body shaming ก็คือต้องเข้าข่ายคือการล้อสิ่งที่ติดตัวเขามาเช่นอย่างที่บอกรูปร่างสีผิวสีผม หน้าตาหรือความไม่เหมือนคนอื่นความพร่องของร่างกายบางอย่างแล้วก็ย้ำๆซ้ำๆเรียกแล้วเรียกอีกพูดแล้วพูดอีกนะคะค่ะแล้วแน่นอนค่ะเมื่อมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็คือเรารู้ทันทีว่าเขาต้องมีเจตนาที่จะเหยียดหรือกระแทกเข้าไปในจุดที่ดูแล้วจะเป็นปมของคนที่เขาตั้งใจจะ
อืม ครับ
body shaming อะค่ะมันก็จะมีองค์ประกอบประมาณ3ข้อค่ะอาจารย์
ครับ ก็คือเรื่องของเจตนาใช่ไหมครับเรื่องของ
อา การกระทำซ้ำๆย้ำๆ
การกระทำซ้ำๆว่าบ่อยหรือเปล่าใช่ไหมครับและ3คือยังไงนะครับ
ย้ำ อา ค่ะ การล้อเลียนในสิ่งที่เป็น appearance เป็นเรื่องที่ติดตัวเขาอะอย่างเช่น
อ๋อ เกิดมาพร้อมสิ่งนั้นอืม
สมมุติเขาตาเขแล้วก็พูดถึงเรื่องอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือ
อือฮึ
body shaming แล้ว
ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์
อือฮึ
บางคนเนี่ยดูจากมุมมองของเราแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาหน้าตาสวยหน้าตาหล่อ
ค่ะ อืม
หุ่นดีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน แต่คนนั้นเขาก็ยังพยายามที่จะบอกเราอยู่เสมอว่าวันนี้รู้สึกอ้วนจัง
อืม อืม
วันนี้ดูเหมือนว่าฉันยังผอมไม่พอ
อืมค่ะ
อย่างนี้พอที่จะบอกได้ไหมครับว่าเอ๊ะอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วคนทุกคนก็จะมีชุด ภาพฝัน
อ๋อ
รูปร่างในฝันหรืออะไรในฝันเป็นชุดของใครของมันอะนะคะ
ครับ ครับๆ
ก็คนคนนั้นก็อาจจะมีภาพ ในความฝันหรือในชุดของเขาว่าเป็นแบบผอมกว่านี้บางกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้ก็อาจจะ
อืมครับ ซึ่งอาจจะเป็นคนละชุดกับเรา
ใช่ๆอาจจะเป็นคนละชุด
ใช่ไหมครับเรากำลังมองเขา
ของกับคนส่วนใหญ่ของสังคมนะคะ
ครับ
ก็เป็นแค่ความบิดเบี้ยวบางประการนิดหน่อยค่ะอาจารย์
อ๋อครับ อย่างงี้ก็แปลว่าเราไม่สามารถจะใช้ชุดความคิดของเราในการที่จะไปตัดสินความคิดของคนอื่นอยู่ด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
ถูก ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
เรื่องของ body shaming ครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์
มันเกิดขึ้น กับ เด็กๆหลายๆคนครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเกิดขึ้นกับเด็กๆหลายๆคนเด็กๆหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้บอกว่าตอนนี้เขากำลังเกิดบาดแผลในจิตใจของเขา
อืม อืมค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเป็นปู่ย่าตายายนะครับ
อืม
มีวิธีในการที่จะสังเกตได้ไหมครับว่าตอนเนี้ยลูกของเรากำลังได้รับผลกระทบจาก body shaming อยู่ครับ
อืม ค่ะ อาจารย์อย่างงี้ค่ะ คือจริงๆแล้วทุกคำพูดที่สาดใส่คนอื่นเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกเคสได้รับผลกระทบนะ
อา
อย่างตัวเองเนี่ยค่ะโดนมาก็รู้สึก
ครับ
คือไม่รู้สึกอะค่ะ คืออาจารย์
อ๋อ
จะเจ็บจะปวดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นรู้สึกหรือเปล่า
ครับ
นะคะ บางคนนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ
ครับ
บางคนรู้สึกแต่เอาความรู้สึกนั้นน่ะเป็นแรงผลักดัน เราพบว่าคนหลายคนที่ถูก body shaming ตอนเด็กๆ ใช้สิ่งนั้นเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองดีขึ้น
อืม
สุขภาพดี ร่างกายงดงาม สวยงามขึ้น มันมีก้อนนั้นก็เยอะเลยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็อีกก้อนนึงก็คือไปเลยดาวไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทุก
อื ม
body shaming จะทำร้ายทั้งหมดมันก็มีบางมุมหรือบางเครื่องรับนะคะ
อือฮึ
บางเครื่องรับเขาก็อย่างที่บอกไม่ได้รู้สึก
ครับ
เขาก็
ครับ ครับ
แล้วก็ผ่านไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุและผลเป็นอย่างเงี้ย พ่อแม่คงต้องเข้าใจเครื่องรับของตัวเอง ว่าลูกเราเนี่ยมันเป็นเครื่องรับชนิดไหน
อืม อือฮึ
เราละเอียดอ่อนพอที่จะเห็นเครื่องรับไหม
อือฮึ
ถ้าลูกเราสายชิล เรื่องนี้ไม่มีผลอะไรกับเขาหรอกค่ะ
สบายๆใครว่าไงก็เรื่องของเขาอา
ใช่เราก็อาจจะแบบ มันก็ไม่ได้ เราก็อาจจะไม่ body shaming อาจจะไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าลูกเราสายอ่อนไหว อันนี้อาจจะต้องคุยกันหน่อยเนาะอาจจะต้องใส่
อือฮึ
ต้องฉีดยาอะไรเงี้ย ต้องกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
หรืออีกกลุ่มนึงก็แบบเอา body shaming drive ไปเลย อันนี้ก็ดีก็ cheer up ไปเลย drive ไปเลยลูก
อือฮึ อือฮึ
เอาให้แบบร่างกายเราสุดยอด
ครับ อือฮึ
นะคะ
ครับ
มันคือตรงนี้มากกว่าอาจารย์ค่ะ
ครับ มันก็คงจะดีถ้าเราเอาคำ body shaming เหล่านั้นน่ะ
อือฮึ
มาเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาหรือว่าไปในทางที่อาจจะดีขึ้นหรือเหมาะสมขึ้นแต่ก็อาจจะมีผู้ถูกกระทำอยู่หลายคนครับอาจารย์
ค่ะ ใช่
ที่ไม่สามารถจะ move on จากคำพูดเหล่านี้ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันจะนำไปสู่การเกิดปมด้อยไหมครับเมื่อเขาโตขึ้นน่ะครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาโฟกัสกับเรื่องนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ
อือฮึ อือฮึครับ
แต่คราวนี้ถ้าพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดเนี่ยเข้าใจ
ครับ
แล้วย้ายจุดโฟกัสของเขา ลดเรื่องร้ายขยายเรื่องดี
อื ม
จริงๆแล้วจุดแข็งของหนูมันเรื่องอื่นเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันมีอีกเยอะไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถเป็นคุณได้เหมือนกันอาจารย์ค่ะแต่หากมันไม่เคยมีใครหรือไม่เคยมีคนช่วยเขาย้ายโฟกัสเนาะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ปล่อยให้โฟกัสเนี่ยมันขยายวงบานบานออกไปอันนี้ค่ะมีแนวโน้มมากๆอาจารย์
อือฮึผมชอบคำที่อาจารย์ใช้
ค่ะ ค่ะ
ลดเรื่องร้ายขยายเรื่องดีแสดงว่าเป็นวิธีในการที่จะสอนลูกว่าใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาถูกไหมครับ
ขยายเรื่องดีใช่ ใช่ค่ะใช่
ในขณะที่เราก็มีความดีของเราหลายๆอย่าง
ใช่
เราพยายามที่จะเสริมสร้างให้ความดีของเรานั้นน่ะมันแข็งแกร่งขึ้น
ใช่
และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นจะดีกว่าเฮ้ยผมชอบคำนี้อาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ผมจดไว้เลยนะเนี่ย ลดเรื่องร้ายขยายเรื่องดี
จริงๆสังคมก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราทุกคนเติบโตเนี่ยเราไม่มีใครสามารถทำให้เรื่องร้ายเป็นศูนย์ได้ถูกไหมคะเราต้องเจอไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันเรื่องในชีวิต
อา ครับ
กว่าจะเติบโตนะคะนั้นเนี่ยความเจ็บปวดเนี่ยมันสามารถเป็นคุณได้ถ้าเราเลือกมุมมันนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันอาจารย์
อือฮึ ครับ ครับอาจารย์เป็นไปได้ไหมอะว่าถ้าสมมุติว่าในช่วงที่เป็นเด็กเราเคยถูกล้อเลียนมาตลอด
อือฮึ อือฮึ
แล้วเราก็รู้สึกเจ็บปวดกับมันมาตลอด
ค่ะ
และเราก็รู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่เป็นปกติเพราะฉะนั้นเมื่อเราโตขึ้นมากลายเป็นผู้ใหญ่เราก็ทำสิ่งนั้นกับเด็กคนอื่นๆอย่างเพื่อจะให้ได้รับประสบการณ์แบบเดียวกับที่เราเคยได้รับมาอย่างงี้มันโอเคไหมอาจารย์
แน่นอนค่ะจริงๆแล้วทุกเรื่องที่เกิดในชีวิตเราเนี่ยสมองมันบรรจุเข้าไปหมดแล้ว
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะจำได้หรือเราจะจำไม่ได้หรือเราจะอยากบรรจุหรือไม่บรรจุเนี่ยมันลงหมดนะคะเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นสมองก็จะเปิดลิ้นชักออกมาแล้วดึง
อือฮึ
Data File ที่มีอยู่แล้วเนี่ยออกมาเป็นคู่เทียบในการตัดสินใจที่จะ
อือฮึ อ๋อ
react กับเหตุการณ์นั้นเราเปิดลิ้นชักออกมาป๊าบมีแต่ข้อมูลลบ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 
<laughs> ครับ
อาจารย์จะเอาเรื่องบวกตรงไหนไป react มันไม่มี
อือฮึ
นึกออกนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากทำแต่ชั่วขณะจิตที่เหตุการณ์มันเข้ามาแล้วเขาต้อง
นึกออก
react เนี่ยเปิด Data File สมองเร็วมากฟับ ก็ตัดสินส่งพลังลบออกไปเลยเพราะว่า
อือฮึ
Data ที่เก็บไว้มีแต่เรื่องลบ
เพราะว่ารู้จักแต่วิธีในการที่จะ react แบบนี้เท่านั้นน่ะ
แบบลบมันไม่มีข้อมูลบวกให้ตัดสินใจเป็นคู่เทียบมา
อ๋อ ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้วิธีในการที่จะ
อย่างนั้นค่ะอาจารย์
react ในรูปแบบอื่นที่อาจจะเป็นรูปแบบที่สร้างสรรค์กว่านี้
ใช่นึกไม่ออก นึกไม่ออกค่ะไม่มีไฟล์เก็บไว้เลย
อือฮึ ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ว่าคำเหล่านั้นมันสร้างความเจ็บปวดให้กับผมอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยจะเตือนตัวเองอยู่เสมอครับว่าเราจะไม่สร้างความเจ็บปวดนี้ให้กับคนอื่นด้วยคำพูดของเราหรือว่าชุดความคิดของเราอีกต่อไป
อา นั่นน่ะ นั่นน่ะค่ะคือการเรียนรู้ที่มนุษย์แตกต่างกันนะคะคือตรงนี้แหละที่บางคนมีบางคนไม่มีอาจารย์ค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อาจารย์ได้แตะถึงเรื่องของการที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะเป็นผู้สอนในเรื่องของ
ค่ะ
body shaming ให้กับบุตรหลาน ทีนี้วิธีในการที่จะทำให้เด็กๆจัดการกับความคิดของตนเองในการรับมือกับ body shaming เนี่ยอาจารย์มีวิธีที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับทราบแล้วก็นำไปใช้ได้ไหมครับ
ค่ะ ก็อยากฝาก message นี้หาคุณพ่อคุณแม่โดยตรงนะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ประโยคเดิมเลยค่ะ ลดเรื่องร้ายขยายเรื่องดีค่ะ เราเนี่ยรู้จักลูกดีที่สุดเนาะ ลูกอยู่กับเรา 24 ชั่วโมง บางคนอาจจะไม่ใช่ครึ่งวันนะ อีกครึ่งวันไปอยู่โรงเรียนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
<chuckles>
อย่างน้อย 7 8 9 10 ชั่วโมงต้องอยู่กับเรา เราต้องเป็นคนที่รู้จักลูกเราดีที่สุดในโลกนี้ ถูกไหมคะ
ฮะ
ในการรู้จักลูกเนี่ยเราต้องเห็นข้อดีนะคะ แล้วพ่อแม่ที่ดีเนี่ยต้องเห็นข้อดีมากกว่าข้อเสียนะคะ
<chuckles>
นะคะ เมื่อเราเห็นข้อดีมากมายเพียงพอทุกจุดที่ลูกเจอปัญหาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เราก็มีหน้าที่เอาเรื่องดีกลบ แล้วก็เบนโฟกัสนะคะ เบนความสนใจจากเรื่องที่เขารู้สึก down กับสิ่งนั้นๆ มาหาเรื่องที่เป็นบวก มาหาเรื่องที่เป็นคุณในเนื้อตัวหรือในเรื่องต่างๆที่เขาเจอนะคะ
อืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำอย่างนี้บ่อยๆนะคะ มันเป็นการใส่ Data File เชิงบวกให้เขานั่นแหละ ในเวลาเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
พอทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยสมองมนุษย์ฉลาดมาก มันจะสร้างร่องรอยใหม่ สมมุติแม่ train ไว้ว่า เฮ้ย พอเจอเรื่องลบปุ๊บ เลี้ยวขวาเลยนะ ออกเลยนะ ออกไปหาเรื่องบวก
อืม ฮะ
ทำอย่างนี้บ่อยๆนะคะ เด็กคนหนึ่งจะค่อยๆเรียนรู้ว่าเมื่อเจอเรื่องลบปุ๊บ
ครับ
เลี้ยวขวาออกหาเรื่องบวกเลยค่ะ
ครับ ครับ
คล้ายๆแบบยังไงอะ ฉีดยา ฉีดวัคซีนเนาะ ให้เขาตั้งแต่ต้นทางนะคะเพราะในชีวิตกระบวนการเติบโตอีกเยอะค่ะ
<chuckles> ฮะ ครับอย่างนี้ก็ฟังดูแล้วเนี่ยเรากำลังสอนให้ลูกรู้สึกมั่นใจกับตนเอง
อือฮึ
รู้สึกเสริมสร้างความมั่นใจหรืออาจจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า self esteem ได้ไหมครับอาจารย์
ก็อาจจะใช่ค่ะ อาจจะคือตรงนั้นนะคะ
ครับ ครับ
คือในความงามของมนุษย์เนี่ย นอกจากเรื่องข้างนอกแล้วมันก็มีความงามอีกหลายจุดมาก
อือฮึ
ถ้าเราสอนให้มนุษย์ได้เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความงามในแง่มุมอื่นๆอีกไม่รู้เท่าไหร่
อือฮึ
ยิ่งใหญ่ซะจนไอ้จุดเนี้ยมันไร้สาระเนี่ย
อืม <chuckles>
ค่ะ มันไปได้ค่ะ แล้วมันสำเร็จนะอาจารย์ เพราะมันถูก test มาแล้ว test แล้ว test อีกเลยค่ะ ว่าวิธีเนี้ย work ที่สุดเลย
อา
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะชวนให้อาจารย์เอมาบอกเล่าวิธีการสร้าง self esteem ให้กับลูกหลานของคุณผู้ชมกันดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย self esteem เนี่ยใช้เวลาในการค่อยๆ grow up นะคะ แล้ว self esteem เนี่ยบอกด้วยวาจาไม่ได้เนาะ
อืม
มันจะต้องมีประสบการณ์ตรงเข้ามาฟึบเข้ามาเจอนะคะ
อืม ครับ ครับ
จังหวะของประสบการณ์ตรงนี่เขาถึงบอกว่าพ่อแม่ที่เก่งแล้วก็ครูที่เก่งเนี่ยจำเป็นมาก เพราะขณะที่ประสบการณ์ตรงเข้ามาเนี่ยมันไม่เลือกเวลาว่ามันเข้ามาตอน 8 โมงเช้าแล้วก็ 8 โมงเย็นมันก็ไม่มีอย่างนั้นเนาะ
อา
มันเข้ามาตอนไหนก็ได้นะ
ครับครับ
นั้นครูที่เก่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นครูที่ให้วิชาชีวิต หรือพ่อแม่ที่เก่งเนี่ยค่ะก็เป็นพ่อแม่ที่ให้วิชาชีวิต พอเหตุการณ์นี้เข้ามาก็เบี่ยงเลย
อืม
ทำให้มันบวกให้ได้
อืม
เนี่ยค่ะ เป็นวิธีการสร้าง self-esteem ที่ได้ผลทรงพลัง แล้วก็มีประสิทธิภาพยาวนานระยะยาวไปจนเขาเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งหลักอย่างเดียวเลยค่ะว่าไม่ว่าเรื่องมันจะเซมาร้ายแค่ไหนนะ เรามีหน้าที่พลิกมุมอย่างเดียวนะคะ ทำใจว่างๆ แล้วก็รอสถานการณ์เข้าค่ะ เข้ามาปั๊บ ฉวยหยิบแล้วก็ใช้ประโยชน์ทันทีนะคะนี่คือวิธีการสร้าง
อือฮึ
self-esteem ที่ง่าย <chuckles> ประหยัดนะ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆตลอดเวลา ในขณะที่สร้าง
ครับ
self-esteem ให้ลูกอะค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเราก็เติบโตนะคะเพราะหลายสถานการณ์เนี่ยมันก็ขัดเกลาเรา
อืม อือฮึ
มันก็สอนเรา
ครับ
และมันก็ทำให้เราต้องทำหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาดูด้วย
ครับ
สอนเขาว่าอย่าโกรธ แต่เมื่อวานแม่ยังเบ้งอยู่เลย มัน
<laughs>
ก็ไม่สอดคล้องนึกออกนะคะ
อือฮึ
ทุกครั้งที่สอนเขา มันก็คือการเกลานิสัยอันตรายของตัวเองไปพร้อมกันค่ะ
อ๋อเพราะว่าการกระทำอะมันเสียงดังกว่าคำพูดเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสอนลูกด้วยคำพูดมันอาจจะไม่ดังเท่ากับสิ่งที่เราทำให้เขาเห็น
ใช่ ค่ะอาจารย์ อือฮึ
ว่ารูปแบบที่เหมาะสมหรือรูปแบบเชิงบวกมันจะเป็นอย่างไรในขณะที่สอนลูกก็สอนตัวเองไปด้วยแล้วก็พยายามอย่าทำในสิ่งที่ไม่อยากให้ลูกทำให้ลูกเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ เขาบอกว่าคนหนึ่งเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนค่ะ
ใช่ไหมครับ อือฮึ
สมมุติแม่เปลี่ยนเนาะ
ครับ
พ่อก็เปลี่ยนค่ะ เพราะว่าสอนพ่อไปพร้อมกัน
ครับ
มันก็สอนคนใกล้ชิดไปพร้อมกัน
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไร อยากเปลี่ยนแปลงโลก ก็เปลี่ยนที่ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
แล้วเมื่อนั้นมันจะค่อยๆ shape up
อือฮึ
สิ่งแวดล้อมไปเองค่ะ
ครับผมชอบคำที่อาจารย์ใช้คือวิชาชีวิต
ค่ะอาจารย์
วิชาชีวิตของลูกที่ควรจะได้ลงทะเบียนเรียน
อืม
ผู้สอนคนแรกๆน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละ
ค่ะใช่
ที่จะสอนวิชาชีวิตให้กับลูกๆเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าสิ่งที่จะเข้ามาทดสอบสิ่งที่ลูกมีคือวิชาชีวิตที่ลูกเรียนเนี่ยมันจะเข้ามาตอนไหน
อืม ค่ะใช่
ถ้าเราได้สั่งสอนเขา
อืม
ได้แสดงให้เขาเห็นว่าวิธีที่ถูกต้องที่เหมาะสมในการที่จะดีลกับสิ่งนี้เป็นอย่างไร
อืม อืม
เมื่อในที่สุดแล้วเขาไปเจอกับเหตุการณ์นั้นๆเราก็สามารถจะวางใจได้ว่าลูกหลานของเราจะสามารถมีปฏิกิริยาที่เหมาะสมได้กับสิ่งนั้นๆถูกไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะอาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีอีกฟากหนึ่งครับอาจารย์
อือฮึ
คนที่มั่นใจตัวเองสุดๆครับอาจารย์
อา
ทำอะไรก็คือฉันจะต้องดีที่สุดฉันจะต้องดีกว่าคนอื่นสวยกว่าคนอื่นหล่อกว่าคนอื่น
อืม
perfect กว่าคนอื่นมันจะเป็นโทษไหมการที่มีความมั่นใจสุดๆเนี่ยครับอาจารย์
จริงๆคนมั่นใจสุดๆเนี่ยก็จะไม่ เขาถ้า self เขาเต็มเนี่ยเขาจะไม่เทียบกับใครนะคะอาจารย์
อาจริงด้วย
อาไอ้คนที่ยังไปเทียบอยู่เนี่ยมันไม่ใช่อะค่ะมัน
โอ้โฮ โอ้โฮนี่แบบแค่คำเนี้ยชัดเลยนะครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์
ถ้าเขามีความมั่นใจเขาจะไม่เอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นถ้าเขาเอาไปเทียบกับคนอื่นแสดงว่าเขาไม่มั่นใจแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอ้โฮอาจารย์เปิดสมองผมเลยใช่เลยจริง
ถ้ามั่น ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจถึงต้องการคู่เทียบไงคะอาจารย์
ๆอา
ถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยไม่มีความหมายเลยค่ะ
อือฮึ
ใครก็ไม่มีความหมายเพราะข้างในมันอิ่มมันเต็มบริบูรณ์
อือฮึครับ
ค่ะ No need ไม่ต้องการเทียบกับใครทั้งนั้นจะลองนึกถึงคนที่มั่นใจที่อาจารย์รู้จัก
ครับ ที่ครับ
ดู character เขานะคะเนาะเขาจะมีลักษณะอ่อนน้อมด้วยซ้ำม
อา ครับ อีา
ลักษณะเข้าถึงง่ายเรียบง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
ยังไงก็ได้แล้วก็ดูด้อยได้ดูเด่นได้ไม่ได้ให้ค่ากับ
อืม
environment ที่มาตัดสินหรือสิ่งแวดล้อมที่มาตัดสินเลย
อือฮึ
นั่นนะคะพวก self เต็ม
ในอนาคตครับอาจารย์
อือฮึ
ตอนนี้โลกมันกำลัง Move ไปทางที่เป็นโลกเสมือน
อา Metaverse
ทุกอย่างจะเป็น Metaverse หมด
ค่ะค่ะ
พอไปถึงจุดที่เป็น Metaverse แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะเลือกอวตารในรูปลักษณะที่เราคิดว่าสมบูรณ์แบบได้
อา อาค่ะ
Body Shaming มันจะยังอยู่ไหมครับอาจารย์
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเหนือจินตนาการตอบไม่ได้จริงๆนะคะอาจารย์ว่าถึงวันนั้นเนี่ยแต่ที่แน่ๆก็คือมันจะมีความผันผวนและมันจะคือโลกใหม่ที่
อืม ฮะ อือฮึ
คนทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งคนรุ่นเราเนี่ยอาจจะไม่เคยจินตนาการถึงมันมาก่อนนะคะ
<chuckles> ฮะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะค่ะตัวเองก็ยังเชื่อว่าไอ้คนที่มันข้างในมันแข็งแรงดีเนี่ยเออต่อให้มันจะ
ครับ อืม
Meta ไปถึงไหนๆเนี่ยค่ะ
อือฮึ
โลกจะวุ่นวายสับสนอลหม่านยังไงอะค่ะจิตใจที่มีคุณภาพเนี่ยค่ะมันรอดอาจารย์
ครับ
ค่ะฉะนั้นความหมายของการมีชีวิตอยู่คือการยกระดับใจค่ะ
อือฮึ
มากกว่าเรื่องอื่นๆทั้งหมดเลย
เท่าที่คุยกับอาจารย์เอคนที่จะมีคุณภาพใจได้ขนาดนั้นจะต้องถูกปลูกฝังจากครอบครัวที่เห็นคุณค่าของการมีคุณภาพใจที่ดี
ถูกต้องค่ะมาก่อนเรื่องอื่น
ถูกไหมฮะ ซึ่ง มาก่อนเรื่องอื่นเลยใช่ไหมฮะ
มาก่อนเรื่องอื่นค่ะ
วิชาชีวิตที่จะต้องสอน
ค่ะ
เรื่องของภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใจ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะคุณ
วิธีที่อาจารย์เอแนะในเรื่องของการเสริม
อืม
self esteem ก็จะทำให้คุณภาพใจของเด็กคนนั้นดีตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วก็หยั่งรากลึกลงไป
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพดีและจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับผู้อื่นด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืมใช่เพราะความรักตัวเองที่มากพอ
อืม
อืมคนที่ self ดีๆเนี่ย
ฮะ
จะมีความรักตัวเองรักตัวเองเนี่ยจะไม่เหมือนเห็นแก่ตัวนะอาจารย์
ครับ อากำลังจะถามเลย
ค่ะ รักตัวเองเนี่ยแปลว่าเขาคนนั้นเนี่ยอยากจะเห็นตัวเองดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอืมนะคะดังนั้น
อืม ครับ
เวลาที่เขาจะใส่ใจไปโฟกัสเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาจะน้อยลงแต่เขาจะเอาเวลานั้นน่ะมาพัฒนาตัวเองนะคะ
ครับ
เมื่อเดินไปแต่ละบันไดที่ข้ามผ่านเขาก็จะยกระดับความรู้สึกดีต่อตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องไปเหยียบไปอะไรใครเพราะเขาเดินบันไดของเขาเอง
อ๋อ
บันไดใครบันไดมัน
ครับ
นะคะค่ะเนี่ยค่ะคือความรู้สึกรักตัวเอง
ครับ
ซึ่งความรู้สึกรักตัวเองของมนุษย์เนี่ยจะเกิดอยู่ดีๆเกิดขึ้นไม่ได้แต่มันจะต้องเกิดจากการมีใครสักคนที่รักเขาก่อน
อืม
นี่คือความหมายที่ว่าเหตุใดมนุษย์คนหนึ่งถึงต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะเติบโตและดูแลตัวเองได้
อือฮึ
เทียบกับสัตว์เนี่ยมันออกมาปุ๊บมันลุกขึ้นเดินเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่ามนุษย์กลับต้องการการอุ้มชูที่ยาวนานค่ะอาจารย์อืม
อือฮึครับ อือฮึโอ้โฮชัดเจนครับอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเราเคยถูกปฏิบัติมาอย่างไร
ใช่
เราก็จะเป็นภาพสะท้อนของการถูกปฏิบัตินั้น
ใช่ใช่
ถ้าเราเคยถูกรักมา
อา
เราก็จะเริ่มรู้จักคุณค่าของตนเอง
อา
รักตัวเอง และพร้อมที่จะเผยเผื่อแผ่ความรักนั้นสู่คนอื่นด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะเตะตัวเองเต็มแล้วไงถูกรักมาจนเต็มเลย
อา ครับ
ค่ะเราก็จะรักเราก็จะเข้าใจว่าความรักเป็นอย่างงี้นี่เองอ๋อมันอ่อนหวานอ่อนโยนแบบนี้นี่เอง
ครับ อือฮึ อือฮึ
มันนุ่มนวลมันมีกลิ่นของแม่อยู่ใน
ครับ
ในผ้าห่มผืนนี้อะไรเงี้ยค่ะมันละเอียดอ่อนแต่มันมีความหมาย
ครับ ครับ จากที่คุยกับอาจารย์เอมาครับเรื่องของคุณภาพใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อือฮึ
และมันต้องถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยถูกไหมฮะ
ถูกค่ะอาจารย์
ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากที่จะได้ข้อมูลเหล่านี้เพิ่มเติมเนี่ยเพราะว่าผู้ที่จะเป็นผู้ที่สอนลูกเราเนี่ยก็คือตัวเรานั่นแหละพ่อแม่นั่นแหละ
อืม อา ถูก
ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะ รู้เพิ่มเติมหรือเข้าคอร์สในการที่จะฝึกฝนด้วยตัวเองเนี่ยติดต่อทางไหนดีครับอาจารย์
สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวของมหิดลเรานะคะก็มีโครงการอบรมมากมายแต่ละปีนะคะครอบคลุมทุกกลุ่มเลยค่ะทั้งเด็กทั้งคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะฉะนั้นก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสถาบันเด็กได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็สามารถลงทะเบียนเพราะว่าหลังๆคอร์สอบรมก็มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะแล้วก็มีแบบไฮบริดเนอะทั้งออนไลน์ออฟไลน์เจอกันเป็นเวิร์กช็อปเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ไปเลย เยอะแยะเลยค่ะ
วันนี้รายการ Remind ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เอเป็นอย่างสูงนะฮะที่มาพูดคุยกับเราจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
พบกับรายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิดเข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว